สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ช่องมามี Oscar นะคะ มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะ จะบอกว่าสัญญาณดีนะคะนะไม่มีตกเลยนะคะ พุ่งขึ้นทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะเออหอมมะลิเอยอย่างเงี้ยปทุมธานีนะคะเหนียวยาวเหนียวคระ เรามาดูกันเลยนะ แต่ละจังหวัดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ จะบอกว่าราคาดีส่งท้ายปีแหละคาดว่าต้นปีก็จะดีนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ทุกคนค่ะเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หกร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพันห้า สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท ปรับลดลงมา หกร้อย บาท จังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะ ดูรายการต่อมากันเลยนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่น สามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ รายการต่อมาเลยนะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างนะคะนาปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะ ณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดลพบุรีนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น สองพันแปดร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทค่ะ ดูรายการต่อมากันเลยนะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครพนมค่ะ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเลย เก้าพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะ เป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเลย เก้าพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ ทุกคนขามามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้ได้นำเสนอจบลงไปแล้วทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจกรมการค้าจากเว็บไซต์กรมการค้าภายในนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ และก็อย่าลืมร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะคะ บอกต่อกดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย